พอกูบดไอ้ถั่วเหลืองพวกนี้เสร็จนะ มึงเตรียมใจไว้เลย พออีกแป๊บมันจะกลายเป็นของที่มึงกินมาทั้งชีวิตนั่นแหละ เพราะพอพวกลูกสมุนถั่วพวกนี้ถูกขยี้จนกลายเป็นน้ำสีขาวๆเหมือนนมแล้วเนี่ย กูขอบอกเลยว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของกรรมวิธีที่มีมานานกว่า 2,000 ปีเลยนะมึง โดยกูจะเอาไอ้น้ำถั่วเละๆพวกนี้เทลงในหม้อใบยักษ์ แล้วต้มมันให้เดือดปุดๆ เพราะพอไอ้นมถั่วพวกนี้สุกได้ที่ มันก็จะกลายเป็นอาหารสุดเบสิกที่คนกินกันทั่วโลก หลังจากนั้นกูก็จะเอามันไปคั้นผ่านที่กรองเนื้อละเอียด เพื่อแยกเอาแต่น้ำสีขาวบริสุทธิ์ออกมา แล้วทีนี้พอใส่ไอ้ส่วนผสมที่เรียกว่าหินยิปซัมลงไปนะมึงเอ้ย ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปทันที เพราะพอเราบดมันจนเป็นผงละเอียดแล้วเอาไปผสมกัน มันจะทำให้นมถั่วเหลืองเนี่ยเริ่มเหนียวข้นจนกลายเป็นฐานนุ่มๆ ซึ่งนี่แหละคือสิ่งที่ต้องการเลย เพราะหลังจากที่เอามันไปตากแห้งในแม่พิมพ์อยู่หลายวัน กูก็จะเอามันมาหั่นเตรียมพร้อม จนกลายเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนรู้จักกันในชื่อ เต้าหู้ไงละมึง